สวัสดีค่ะ พระพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ข้อความจากคนที่คุณคิดถึง เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไร กับความรักเรามาดูตัวเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไรกับความรัก ความรักเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาเองเดียวดาย เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว เดียวดาย ดูเหงา มันอยู่คนเดียว ดูเศร้า เดียวดาย แก้วตาดวงใจ เขาต้องการคนเข้าใจเขา ให้คุณเข้าใจเขา ต้องการครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่ลูก มีความสุข ชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องเหงา ตอนนี้เขารู้สึกเหงา เดียวดาย พักผ่อน สองจิตสองใจ ดูเขา ไพ่ก็ย้ำเขาบอกว่าเขาเดียวดาย เขาต้องการมีคนเข้าใจ ครอบครัวที่อบอุ่น ให้คุณดูแลเขา หรือเขาต้องการความรัก ความเข้าใจ คนดูแล มีครอบครัวที่อบอุ่น เขากำลังเรียนรู้ พักผ่อนศึกษา เหมือนมุ่งหวังตั้งใจที่จะมีคนเข้าใจ คนรัก ครอบครัวที่อบอุ่น แต่เขาดูไม่มั่นใจ และสองจิตสองใจ ว่าจะเจอคนที่ดีที่ใช่ คุณจะรักเขาไหม จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้ไหม แต่เขาก็จะศึกษาพักผ่อน แต่เขาก็เรียนรู้ศึกษาไปด้วย หาความรู้ศึกษาว่าควรจะทำอย่างไร ความรักจะดีจะก้าวหน้า จะเป็นอย่างไร เขาเรียนรู้ชีวิต เรียนรู้ความรัก ทำสมาธิ ดูนิ่ง คิดพินิจพิจารณา ด้วยความเหมือนให้มีสมาธิ หรือเขาศึกษาธรรมะทั้งทางโลกทางธรรม บางคนบางท่าน มุ่งหวังต้องการความเข้าใจความรักที่อบอุ่น คำทาง แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นหนทาง ว่าจะเจอความรักที่เขาปรารถนาได้ไหม คุณจะเป็นอย่างที่เขาหวังเขาปรารถนาไว้ไหม เขาไม่มั่นใจ ความทรงจำ ดูเขารักคุณ คุณอยู่ในความทรงจำเขา เขาไม่ลืมคุณนะเขาต้องการปรารถนาความคนเข้าใจ ให้คุณเข้าใจเขา ยุติธรรม ต้องการความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม แล้วคิดเขาจะตัดสินใจด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม เพื่อความรัก เพื่อเขาต้องการครอบครัวอบอุ่นคนเข้าใจ ใช้เหตุและผล คิดพินิจพิจารณา ศึกษา เรียนรู้ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เชี่ยวชาญนี่เขาก็เรียนรู้ เพราะเขาอยู่ดูไม่มั่นใจ สองจิตสองใจ ว่าจะเจอคนที่ใช่จะเป็นอย่างไรอ่ะเขาสองจิตสองใจคิด แล้วเขาก็เรียนรู้ ศึกษาด้วยความเชี่ยวชาญ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยคิดตัดสินใจด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม แล้วเขาตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องความรักไว้สูงและต้องดีต้องพร้อม ได้สมปรารถนา ของขวัญ แต่คุณคือของขวัญที่มีค่าที่เขารักเขาปรารถนา ต้องการ ได้เหมือนให้ของขวัญที่ดีได้รับของขวัญ เพื่อให้ความรัก ที่ดีให้กับคุณ และต้องการความรักจากคุณ และต้องการคนที่เข้าใจเขา กรวดน้ำ ทำบุญให้สมปรารถนาที่เขาคิดเขาหวังเขาต้องการ อันนี้กรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาที่เขาต้องการ แต่ตอนนี้ดูเขาเดียวดาย แล้วเขายังมองไม่เห็นหนทาง ด้วยความสองจิตสองใจว่าจะเป็นอย่างไร แต่เขาก็จะศึกษา เพราะนี้เรียนรู้ศึกษา ด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม ได้รับความรักที่ดีและให้ความรัก แต่เขาก็คิดว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่มีค่า คุณคือคนที่ใช่ของเขา แล้ว เขาคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ กับความรักนี้ เขามีอะไรอยากบอกคุณ เขา คิดว่า ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เขาต้องการเรียนรู้ขอคำแนะนำด้วยความเชี่ยวชาญ เพื่อ เหมือนความรักที่ดีที่มั่นคงว่าควรจะทำอย่างไร และหาทางออกใช้เหตุผล ในการคิดตัดสินใจแก้ไขปัญหา เขาจะเรียนรู้ศึกษา เหมือนเชี่ยวชาญด้วยแก้ไขปัญหา เรียนรู้จากคนอื่นคนรอบข้าง แล้วมาพินิจพิจารณาปรับปรุง ความรัก 2 ใบ นี่เขาบอกว่า ฉันกลัว วิตกกังวลที่จะคุยกับคุณ จะบอกคุณพูดกับคุณ ว่าเขาคิดอย่างไรปรารถนาอะไร ฉันคิดว่า เนี่ยเขาบอกว่าควรดูคนอื่น ฉันคิดว่าเราควรดูคนอื่น คนอื่นที่เขารักกัน ครอบครัวที่สมหวัง ครอบครัวที่มีปัญหา เป็นอย่างไรควรแก้อย่างไร ด้วยความยุติธรรม เขาคิดเที่ยงตรงเป็นธรรม แล้วเขาก็ย้ำว่าเราคุณกับเขาควรดูคนอื่น เพื่อมา ปรับปรุงพัฒนาความรัก ฉันหวังว่าคุณจะรอ คุณจะรักเขา เขาหวัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นคุณรอเขา เข้าใจเขา ตอนนี้เขาถูกคุมขัง ดูเขาว่าเขาอึดอัด เหมือนโดดเดี่ยวเดียวดาย มองหาหนทางไม่ได้ แล้วทำบุญ อุทิศส่วนกุศล เจ้ากรรมนายเวรมีอุปสรรคให้ผ่านพ้นไป แล้วก็อย่างแน่นอน แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการคุณ รักคุณ เขาคิดอย่างไร เขามีอะไรอยากบอกคุณ เรามาดูความคิดความรู้สึกเขา เราจะได้อยู่ด้วยกัน ว่าเขาหวังว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน เป็นคู่กัน เข้าใจกัน ฉันหวังว่า เขาจะแบ่งปันข่าวดี นำสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้คุณรู้ แล้วก็จะได้รับข่าวดี แบ่งปัน ข่าวดี สิ่งดีๆ กันและกัน นำเรื่องดีๆมาให้คุณ เขาบอกว่าเขาจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ ระหว่างคุณกับเขา เขาไม่ลืม เขาจำได้ ชีวิตของฉันไม่ได้อยู่ ด้วยกันอย่างที่คุณเห็น ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น เหมือนเป็นอุปสรรคปัญหา ดูคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น คุณคิด ฉันกลัวที่จะติดต่อคุณ เขาวิตกกังวลที่จะพูดจะคุยจะติดต่อหาคุณ แล้วเขารู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณทางความรู้สึกขอบคุณความรักในครั้งนี้ เขาหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เขาคิดอย่างไรอีก ความคิดความรู้สึกเขากับความรักกับคุณ มืดมน เมื่อไม่มีคุณ ชีวิตเขามืดมน ไม่มีคุณ ฉันหวังว่า เขาหวัง เขาจะซื่อสัตย์ เขาจะดีกับคุณ มั่นคงกับคุณ ชีวิตที่ปราศจากคุณนั้น มืดมนและสิ้นหวัง เขาคิดถึงแสงสว่างของคุณ คุณคือแสงสว่างของชีวิตเขา เขารู้สึกเหงา อันนี้เขาบอกว่าเขาเหงา เศร้า เสียใจ ดูเหงา เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ คิดถึงคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ อยากบอกอะไรคุณอีก คิดอย่างไรกับคุณกับความรักนี้ ฉันรักคุณวันนี้พรุ่งนี้และตลอดไป เขาก็แค่คนโง่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ยอมรับ ตอนนี้เขารักคุณ วันนี้พรุ่งนี้และตลอดไป แม้เราห่างไกลกัน เขาก็รู้สึกเหมือนจิตวิญญาณความรู้สึกของเขาก็ผูกพันกับคุณ ไม่ว่าเวลานานเพียงไรไกลห่าง หัวใจเขาผูกพันกับคุณ คิดถึงคุณ ฉันรักคุณ แค่ไม่รู้จะแสดงให้คุณเห็นอย่างไรในตอนนี้ เขารัก คนอื่นๆ เรื่องอื่นๆ มีเรื่องอื่นเข้ามารบกวน เป็นอุปสรรคปัญหาในหลายๆอย่างอยู่ ในตอนนี้ที่มารบกวนความระหว่างคุณกับเขา ฉันคิดถึงคุณมาก แล้วก็ทำให้เขากลัว คิดถึงคุณแล้วเขาก็กลัววิตกกังวล แล้วเขาบอกว่าเราทั้งสองต้องการเวลาแห่งการเยียวยา แก้ไขปัญหา เพราะยังมีเรื่องอื่นสิ่งอื่นมาขัดขวาง เป็นปัญหา แล้วเขาคิดอย่างไร แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาคิดรู้สึกอย่างไร อยากบอกอะไรคุณ คิดอย่างไร จะทำอย่างไร นายพราน เขาบอกว่าไม่อยากวิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ล่า ความฝัน ความหวัง เหมือนเขาอยากหยุดอยู่ที่คุณ เขาโหยหาคุณอยู่เสมอ โหยหาคุณ เงา เขาบอกว่าคุณทำให้เขาตระหนักถึงข้อบกพร่องของเขา เขาเข้าใจและตระหนัก ถึงข้อบกพร่อง ไม่แน่ใจ เขารู้ เขาเหมือนเขาบอกว่าฉันรู้ว่าการที่ฉันไม่สามารถตัดสินใจทำอะไรได้ ทำให้คุณเจ็บปวด เขารู้ เขาเข้าใจ แล้วคุณน่ะทำให้เขาตระหนักถึงข้อบกพร่องของเขา แล้วเขารู้ว่าทำให้คุณเสียใจ ด้วยเขาไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นคง แยกออกไม่ได้ ความรักของเรายังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้จะห่างไกลกันก็ตาม แม้จะเวลานานเพียงไร หัวใจคุณและเขา หัวใจเขาก็ยังมีคุณอยู่เสมอ